สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตในเรื่องของโปรเจกต์ Nursing Project ของเยอรมนีนะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ที่พี่นินได้ทำคลิปลงไปนะคะ ไม่ว่าจะในช่อง YouTube หรือไม่ว่าจะอยู่ในช่อง TikTok เองนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีผู้สนใจเข้ามาในโครงการนี้คือเยอะมากนะคะ และทีนี้จะบอกว่าข่าวดีล่าสุดนี่ก็คือทางพี่นินเองได้คุยกับทาง partner นะคะที่เยอรมนีก็เขาบอกว่า ในเรื่องของการจ่าย ค่าสมัครเข้าโครงการนะคะ ในระหว่างที่เราเรียนภาษาเยอรมัน 6-8 เดือนที่อยู่เมืองไทย ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการสมัครเข้าโครงการเขาสามารถผ่อนได้นะคะ คือสามารถแบ่งจ่ายได้ 2 งวดนะคะ ดังนั้นส่วนใครที่จะอนุญาตให้แบ่งจ่าย 3 งวดนั้นก็จะพิจารณาเป็นรายเคสไปนะคะ ดังนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นการ ลงทุนที่ต้นทุนต่ำมาก แล้วก็ที่สำคัญ เราจะรู้จักนายจ้างของเราตั้งแต่อยู่ที่ไทยนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่อายุ 18 ถึง 28 ปี แต่ถ้าเกินจากนี้มีประสบการณ์นะคะยิ่งดีเลย เพราะว่าค่าสมัครเข้าร่วมโครงการสำหรับคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว 5 ปีขึ้นไป นะคะ เรียกว่า ค่าสมัครก็คือจะถูกลงมาก และที่สำคัญกลุ่มที่มีประสบการณ์แล้วนะคะที่เวลาเดินเรื่องเนาะพอเราเรียนจบคอร์สภาษาเยอรมันที่พี่นินพูดแล้วเนี่ยนะคะกลุ่มที่มีประสบการณ์เนี่ยจะไปด้วยเป็น work permit เลยตั้งแต่อยู่ไทยเลยนะคะแต่สำหรับ กลุ่มที่อายุ 18 ถึง 28 ปีกลุ่มนี้นะคะก็ในระหว่างเรียนภาษาเยอรมันที่ไทยเมื่อเราสอบ <coughs> ได้ B1 นะคะเราต้องเริ่มตั้งแต่ A2 เลยนะคะที่จะมีการเทียบวุฒิให้แล้วก็พอ B1 นี้ก็เรียกว่า เราจะไป เราจะทำวีซ่าให้เลยนะคะไปเยอรมันเลยในขณะที่เราถือ B1 เนี่ย เราก็จะทำงานไปด้วยแล้วก็ได้เรียนภาษาเยอรมันควบคู่ไปด้วย <coughs> นะคะแล้วก็จะมีเงินเดือนด้วยในระหว่างนั้นทั้งเรียนและทำงานนี้เราก็จะมีเงินเดือนด้วย 2,000 ยูโรนะคะก็ 70,000 กว่าบาทประมาณ 75,000 ขึ้นไปประมาณนี้เนาะแล้วก็ทางโรงเรียนเองก็การันตีว่าสมัครเข้าร่วมโครงการของเรานี้นะคะ รับประกันว่าสอบผ่านเกณฑ์แน่นอนนะคะคือจากประสบการณ์เนี่ยก็คือผ่านเกณฑ์แน่นอน นะคะ ทีนี้นะคะหลายคนที่ลังเลใจนะคะก็อยากจะบอกว่าให้ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนนะคะทักเข้ามาคุยเลยค่ะไม่มีปัญหาใดๆนะคะพี่นินสามารถแนะนำให้ได้นะคะในกลุ่มที่จบม.6 หรือปวช ปวส อะไรก็ตามที่สนใจในงานผู้ช่วยพยาบาลตรงนี้หรือคนที่จบสายพยาบาลก็ สมัครในตำแหน่งของพยาบาลเลยนะคะ ก็ให้ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวพี่นินมีข้อแนะนำดีๆให้นะคะจากหลายๆโครงการที่พี่นินศึกษามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเยอรมันนี่คุ้มค่านะคะเป็นการลงทุนที่ต่ำและที่สำคัญเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะคะคือเรารู้นายจ้างเราตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วไม่ต้องกลัวโดนหลอกใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราจะรู้ทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ที่ไทยแล้วนะคะ ส่วนใครที่ ทักเข้ามาแล้วนะคะอยากจะเริ่มสมัครเลยนะคะ อันดับแรกนะคะทักเข้ามาเดี๋ยวทางพี่นินเองก็จะนัดนะคะจะนัดให้สัมภาษณ์ออนไลน์กับทางเยอรมันก่อน นี้ไม่ต้องตกใจว่าถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาเยอรมันไม่ได้จะสัมภาษณ์ได้ไหมสัมภาษณ์ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่คนไทยที่อยู่เยอรมันนี้เป็นคนพูดคุยสัมภาษณ์กับเราเองดังนั้นไม่ต้องห่วงนะคะก็ลองทักเข้ามาพูดคุยก่อนนะคะสัมภาษณ์กันก่อน ก่อนที่จะ เริ่มสมัครเข้าร่วมโครงการก็ได้ไม่ว่ากันปรึกษาฟรีนะคะลองทักเข้ามาดูมันถึงโอกาสนี้แล้วนะคะก็อยากให้คนไทยเรานะคะได้มีโอกาสนี้ด้วยกัน ทีนี้ หลายคนถามมาว่าเอ๊ะเป็นโครงการเดียวกันกับของแคนาดาไหมพี่นินจะบอกว่าคนละโครงการนะคะแคนาดาก็แคนาดาเยอรมันก็เยอรมัน นะคะก็สามารถพูดคุยทักเข้ามาได้เลยทีนี้หลายคนก็มีข้อสงสัยอีกอ้าวแล้วถ้าไม่ใช่เยอรมันมีที่อื่นด้วยไหมนะคะที่อื่นก็มีค่ะแต่มันจะเป็นโครงการต่อเนื่องเช่นกันนะคะก็ จะเป็นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลียอย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็เยอรมันเนาะมี3ที่แต่ออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องเช็คโปรไฟล์ละเอียดหน่อยเพราะว่าสเปคค่อนข้างสูงมากนะคะค่อนข้างยากจะว่าไปแล้วคือค่อนข้างยากนะคะนิวซีแลนด์ก็มีเช่นกันแต่พี่นินจะบอกว่าค่าสมัครและต้นทุนของนิวซีแลนด์กับ เยอรมันแตกต่างกันนะหลักการในการดำเนินการนี้ก็คือแตกต่างกัน ในส่วนของ นิวซีแลนด์ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าแต่ว่า โอกาสก็คือเหมือนกับว่าเราต้องไปเริ่มที่ตัวเรียนภาษาก่อนแค่นั้นเอง เพราะว่าเรายังภาษาไม่ได้ แต่ภาษาเราต้องไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ จบหลักสูตรเรียนภาษา 6 เดือนเราค่อยไปต่อหลักสูตรตัวนี้ที่เป็นหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุสาย nursing พวกนี้นะคะ แต่พอก้าวสู่ไปหลักสูตรนั้นเราจะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยและมีเงินเดือนพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับของเยอรมัน เราก็จะสามารถได้เงินเดือนด้วยพร้อมกันเลย ถ้าเราหลังจากที่เราบินแล้วไปถึงเยอรมันเราก็จะเริ่มสตาร์ทแล้วก็มีเงินเดือนช่วงนั้น แต่ช่วงที่อยู่ที่ไทยตอนที่ยังเรียนภาษาออนไลน์เยอรมันอยู่เราจะไม่ได้มีเงินเดือนตอนนั้นแค่นั้นเอง เพราะเรายังไม่ได้เริ่มทำงาน เรายังไม่ได้เริ่มทำงาน เราแค่เรียนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันนิวซีแลนด์ออสเตรเลียสนใจโครงการไหนทักเข้ามาพูดคุย เดี๋ยวพี่นินมีรายละเอียดให้ เราก็เลือกที่เหมาะกับเรา เลือกที่เหมาะกับต้นทุนของเรา เลือกที่ เงินในกระเป๋าของเราหรือความสามารถหรือความชอบส่วนตัวว่าเราอยากจะไปอยู่ประเทศไหน อยากจะไปทำงานที่ประเทศไหนนะคะ ลองทักเข้ามาเพราะว่าพี่นินมองว่าหลายๆคนเนี่ยอยากไปทำงานต่างประเทศ แต่เลือกการเดินทางที่ไม่ถูกต้องก็คือ บางคนอยากไปด้วยวีซ่าทำงาน ซึ่งเราก็รู้ดีว่าการที่เราจะได้นายจ้างสปอนเซอร์ที่ไทยอ่ะมันค่อนข้างยากถูกไหมคะ ดังนั้น วิธีการที่จะไปด้วยวีซ่านักเรียน 1 ต้นทุนต่ำกว่า 2 ปลอดภัยกว่า 3 เนี่ยโอกาสงานที่เราจะมีรายได้ที่สูงกว่า คือมันเยอะขึ้นนะคะ ใครสนใจในเรื่องการศึกษาต่อต่างประเทศทำงานที่ต่างประเทศไปได้ด้วยวิธีไหนบ้างก็แนะนำให้ติดต่อสอบถามเข้ามาหาพี่นินเลยนะคะ ทักมาไลน์บริษัทแล้วถ้าบอกว่าอยากจะคุยกับพี่นินโดยตรงก็จะสามารถแจ้งแอดมินได้เลยเช่นกันนะคะแต่ว่าบางครั้งพี่นินเองก็ตอบแชทในนั้นด้วยเหมือนกันก็ทักได้เลยอยากพูดคุย บางคน ฟังอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเด็กอะค่ะที่ยังไม่สามารถตัดสินใจเองได้ก็สามารถให้ผู้ปกครองโทรมาคุยกับพี่นินได้เช่นกันนะคะ โครงการดีๆแบบนี้อย่าพลาดนะคะ ขอให้ เราตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ศึกษาข้อมูลที่เราจะไปเลือกบริษัทที่เราไว้ใจและมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถก้าวได้ถูกทางและประสบผลสำเร็จได้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่นินฝากไว้เพียงเท่านี้ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ถ้าอยากติดต่อสอบถามในเรื่องดังกล่าวที่พี่นินพูดไปแล้วนะคะ ดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ช่วยพยาบาลสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ